ข้อความในพิคุณีสูตรอังคุตรนิกายจตุกานิบาทเล่ม35ข้อ159หน้า377ที่พระน์นั้นแสดงธรรมให้พิคุณีรูปหนึ่งฟังว่าดูก่อนน้องหญิงร่างกายนี้เกิดมาด้วยอาหารเธอพึงอาศัยอาหารและอาหารนั้นเสียอันนี้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองบอกว่า ร่างกายนี้เกิดมาด้วยตัณหาเธอพึงอาศัยตัณหาละตัณหานั้นเสียร่างกายนี้เกิดมาด้วยมานะเธอพึงอาศัยมานะละมานะนั้นเสียร่างกายนี้เกิดมาด้วยเมถุนเธอควรละเมถุนเสียเมถุนนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสอนให้ชักสะพานเสียดูก่อนน้องหญิงข้อที่เรากล่าวว่าร่างกายนี้เกิดมาด้วยอาหารเธอพึงอาศัยอาหารละอาหารนั้นเสียดังนี้เราอาศัยอะไรกล่าวแล้ว น้องหญิงภิสูุในพระธรรมวินัยนี้พิจารณาโดยแยกคายแล้วจึงกลืนกินอาหารไม่ใช่เพื่อจะเล่นไม่ใช่เพื่อจะโมเมาไมิใช่เพื่อประดับมิใช่เพื่อประเทืองผิวเพียงเพื่อให้ตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้เพื่อยังชีวิตให้เป็นไปเพื่อระง,งับความหิวกระหายเพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ด้วยคิดว่าด้วยการกินอาหารนี้เราจะระง,งับเวทนาเก่าด้วยจกไม่ยังเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้นด้วยความเป็นไปได้ ความไม่มีโทษความอยู่ผาสุขจักมีแก่เราต่อมาภิกษุนั้นก็อาศัยอาหารละอาหารนั้นเสียคืออาศัยอาหารคือร่างกายที่เกิดมาจากอาหารแล้วก็บริโภคอาหารด้วยปัจเวกปฏิบัติธรรมก็ละอาหารคือตัดชั้นทราคาในอาหารได้อย่างเด็ดขาดดูก่อนน้องหญิงข้อที่เรากล่าวว่าร่างกายนี้เกิดมาด้วยอาหารเธอพึงอาศัยอาหารละอาหารนั้นเสียดังนี้เราอาศัยข้อนี้กล่าวแล้ว ในอัถกถาอธิบายว่าบทว่าอาหารสัมภูโตได้แก่ร่างกายนี้เกิดมาเพราะอาหารคือเจริญเติบโตขึ้นเพราะอาศัยอาหารบทว่าอาหารรังนิสายะอาหารังปชาติความว่าบุคคลอาศัยกับพลิงกระหารอันเป็นปัจจุบันเสพอาหารนั้นโดยแยบคายอย่างนี้ย่อมละอาหารกล่าวคือกรรมเก่าหมายก็ว่าพิจารณาแยบคายในอาหารก็ด้วยอำนาจ ปัจญาสันนิสิตศีลก็นับเนื่องในศีลวิสุทธิปฏิบัติตามวิสุทธิทั้ง7ประการก็สาม,มารถที่จะละอาหารคือกรรมเก่าได้พักรรมเก่าก็เป็นอาหารเหมือนกันใช่ไหมเป็นมโนสันเจตนาอาหารแล้วก็ละตัณหาอันเป็นความใข้ในกัพลิงกระหารแม้ในปัจจุบันมันถ้าเจริญวิสุทธิทั้ง7ประการจนถึงอริยมรคก็สาม,มารถตัดฉันทราคะในอาหารในปัจจุบันนี้ได้ อันนี้เป็นข้อแรกเรียกว่าอาศัยอาหารและอาหารก็คือร่างกายนี้เกิดมาด้วยอาหารพึงอาศัยอาหารและอาหารนั้นเสียอีกข้อหนึ่งท่านนบอกว่าร่างกายนี้เกิดมาด้วยตันหาเธอพึงอาศัยตันหาละตันหานั้นเสียก็เหมือนกับที่พระมหากจัจจายนะยกมากล่าวใช่ไหมว่าตันหามีอยู่สองอย่างคือตันหาที่เป็นปัจจัยแก่กุศลและตันหาที่เป็นปัจจัยแก่อกุศล ตันหาที่เป็นปัจจัยแก่อกุศลนั้นเน่ยนะเป็นสังสารขามินีเป็นตันหาที่นำไปสู่วตะถ้าตันหาที่เป็นปัจจัยแก่อุสลก็เป็นอปจัจยคามีเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงพระนิพพานเป็นปหาณตัณหาเป็นข้อปฏิบัติเพื่อกําจัดตันหาอีกครั้งหนึ่งพระนนท่านกล่าวว่าข้อที่ว่าร่างกายนี้เกิดมาด้วยตันหาเธอพึงอาศัยตันหาละตันหานิเส เราอาศัยอะไรกล่าวแล้วภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ได้ยินข่าวว่าภิกษุชื่อนั้นเพราะสิ้นอาสวะทั้งหลายท่านจึงทำให้แจ้งเจโตวิมุตต์ปัญญาวิมุตต์อันหาอาสวะม่ได้ด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองสำเร็จอยู่ในปัจจุบันนี้เธอมีความปรารถนาว่าเมื่อไหร่นะเราจะทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตต์ปัญญาวิมุตต อันหาอาสวะม่ได้ด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองสำเร็จอยู่ในปัจจุบันนี้ต่อมาเธอก็อาศัยตันหาละตันหาเสียดูก่อนน้องหญิงข้อที่ว่าร่างกายนี้เกิดมาด้วยตันหาเธอพึงอาศัยตันหาละตันหาเสียนี้เราอาศัยข้อนี้กล่าวแล้วมันก็ได้ฟังข่าวว่าพระนนก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ไปแล้วได้ฟังข่าวว่ารูปนั้นก็เป็นพระอรหันต์ดูซิ เขาบวชไม่นานเขาก็บรรุเป็นพระหรันหรือถ้าเป็นเราเราก็บอกคนโน้นเขาก็เป็นพระโสดาบันคนนี้เขาก็เป็นพระโสดาบันเราอยากเป็นพระโสดาบันบ้างอะนะบางครั้งก็ปรารถนาด้วยกุศลแต่บางครั้งก็ไม่ลืมว่าก็เป็นอกุศลเหมือนกันนะเป็นครั้งถ้าคิดอย่างนี้ด้วยใจที่ผ่องใสก็เป็นกุศลคิดด้วยใจที่เศร้าหมองก็เป็นอกุศลแต่รวมว่าอยากจะบรรลุเหมือนกัน ก็บอกเมื่อไหร่นะจะได้บรรลุแบบนั้นบ้างก็คนนั้นเขาก็บรรลุแล้วคนนี้เขาก็บรรลุแล้วทําไมเราไม่บรรลุสักทีหนึง่งคิดไปอย่างนี้ก็เลยปฏิบัติจนได้บรรลุเป็นพระโสดาบันเป็นต้นบทว่าตันหังประชาติตความว่าบุคคลอาศัยตันหาอันเป็นไปในปัจจุบันที่เป็นไปแล้วอย่างนี้บัดนี้ย่อมละปุพพะตันหาอันมีวัตตะเป็นมูลคือหมายควาว่าตันหาตัวแรกก่อนปรารถนาอยากจะบรรลุก,กับเขาบ้าง เขาบอกว่าความปรารถนาอยากจะบรรลุเนี่ยนะถ้าคิดด้วยจิตที่เศร้ามองเป็นอกุศลถ้าคิดที่จิตผ่องใสเป็นกุศลเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องงมันเดียวกันนี่แหละแต่สุดแท้แต่ว่าสภาพจิตตอนนั้นผ่องใสหรือเศร้าหมองทีนี้ไอ้จิตที่เศร้ามองในขณะนั้นก็เป็นปัใจจัยให้เกิดการเจริญกุศลเมื่อมีการเจริญกุศลก็ละตันหาถ้าสำรอกตันหาโดยไม่มีส่วนเหลืออุปาทานก็ก็ดับถ้าอุปาทานดับพบก็ดับถ้าพบดับ ชาติก็ดับถ้าชาติดับชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาตก็ดับความดับแห่งวัฏุทุกข์ทั้งมวลก็มีด้วยประการอย่างนี้ทีนี้ถามว่าตัณหาที่เป็นปัจจุบันเนี่ยนะที่ปรารถนาอยากจะบรรลุด้วยจิตที่เศร้ามองเนี่ยเป็นกุศลหรืออกุศลอยากจะบรรลุมากเลยแต่คิดด้วยจิตที่เศร้ามองเนี่ยเป็นกุศลหรืออกุศลอกุศลถามว่าควรเจริญหรือไม่ควรเจริญควรคิดหรือไม่ควรคิดตอบว่าควรคิดควรเสพ ความคิดแบบนั้นเนี่ยนะคิดอยากจะบรรลุนะถึงคิดด้วยอากุศลพระองค์บอกว่าควรคิดเนี่ยมีอยู่ที่เดียวที่อากุศลควรให้เจริญที่อื่นๆเนี่ยท่านสอนให้ละหมดแต่ว่าที่สอนให้เจริญอกุศลก็คือสอนให้เจริญอกุศลว่าเมื่อไร่จะกําจัดอกุศลได้มีอากุศลเพื่อกําจัดอกุศลทายแบบนี้ใช่ไหมโกรธเหลือเกินที่ตัวเองไม่สามารถกําจัดความโกรธได้โกรธแค้นพยาบาทหรือว่าต้องฆ่าความโกรธให้ได้สักวันหนึ่งอะไรแบบนี้นะอันนี้ดีไหม นะดีใช่ไหมนี่ก็เหมือนกันอีกข้อหนึ่งก็คือร่างกายนี้เกิดมาด้วยมานะเธอพึงอาศัยมานะละมานะนั้นเสียข้อที่เรากล่าวว่าร่างกายนี้เกิดมาด้วยมานะบุคคลพึงอาศัยมานะละมานะนั้นเสียเราอาศัยอะไรกล่าวแล้วภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ได้ยินข่าวว่าภิกษุชื่อนั้นเพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นแล้วท่านทําให้แจ้งเจโตวิมุตต์ปัญญาวิมุตต์อันหาอาสวะไม่ได้ ด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองสำเร็จอยู่ในปัจจุบันนี้เธอมีความคิดเปรียบเทียบว่าที่ท่านผู้นั้นทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะม่ได้ด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองสำเร็จอยู่ในปัจจุบันนี้ได้ก็เราอ่ะเป็นอะไรล่ะเราเป็นอะไรใช่ไหมเอ้าท่านก็เป็นภิกษุเราก็เป็นภิกษุท่านก็บวชเราก็บวชท่านก็บินทบาตเราก็บินทบาตท่านก็นับถือพระพุทธเจ้า เราก็นับถือพระพุทธเจ้าแล้วทําไมเรามันเป็นอย่างนี้รียกว่าอายใจเหลือเกินใช่ไหมละอายใจอันนี้มันมานะนะแำคนอย่างเราวบบนันต่อมาเธอก็อาศัยมานะนั้นละมานะนั้นได้